มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง แดดเปรี้ยงป้าง บดสิมาแล้วก็มาบ่ได้ยากบ่พอห้านาที นี่ เริ่มอีกแล้ว พายุมาอีกแล้ว กำลังว่าสีมืดๆมาละมาแล้วเด้ ลมเบิง ต้นไม้ อืม ยังแดดอยู่ตอนนี้ แต่ว่าสีสีมืดๆมาฝั่งนั่น หุ่น เมื่อวานนี่ก็ลมแห้งโพดโพ มักคูนล่นกองอยู่กกไม้ก็หักเพราะกกไม้ อืม แต่ว่ามันหักกับสีมืดๆทั้งพุ่นเด้ แต่ว่าลมมาก่อนแล้ว วันนี้ลมมาทางนี้ เมื่อวานนี่ลมมาทางใต้เนาะ ทั้งพี่ มืดฝน เมื่อวานนี่ ถูกหางมันได้พี่น้อง เขาเจ้าผู้ถูกหัวลมน่ะ หลังคาไปหลายหลังพอสมควร แต่บ้านบ่มีนะมัน มันถูกหางลม มันเลยบ่โดนเต็มๆมื้อนี้พัดลมมาทางนี้อีกแล้ว ทางนั้นกำลังตั้งเข้าเนาะ ตั้งเข้ามืดอยู่ เห็นบ่พี่น้อง ทางนั้นน่ะมืดนี่นี่ทางนี้ มืด มันมาจากทางนี้ ว่าแต่ลมฝนมา ไฟดับทันทีโลดเด้ บ่ฮู้ว่าเขาจังเขาเจ้าอ่าตั้งระบบไว้หรือมัน อัตโนมัติหรือจั่งใด ดับเมื่อวานนี่ก็ไฟดับ จนบ่ได้ขายฮอดไอติม เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ทันไฟดับ แต่มื้อนี้แม่น้องเหมยยังยังไปซื้อของอยู่ หั้นก็ไปวังหันน่ะ สงสัยไฟสิดับอีกอยู่ เบิ่งพี่น้อง แต่ว่าลมเริ่ม ลมแฮงขึ้นแฮงขึ้นอยู่เด้ มันมืดมาทางนี้ลมมาทางนี้มื้อนี้ เก็บข้าวเก็บของเมียนแล้วย้านลมมาแฮงอีกรอบ ไปหาอะไรงัวคอกเลยยายบุญลมมาแล้ว พี่น้องเว้ายังบ่ทันได้ขาดคำ ลมหั้งก็มาซื้อไฟดับเรียบร้อย ฝนหั้งก็ตั้งเข้าไฟดับแล้ว มึงแน่ เริ่มสิบ่เห็นตะเวนแล้วเด้ เริ่มลมมาแฮงมาแฮงมาแล้ว แต่ว่าฝนมาสาดมานี่มื้อนี้เต็มๆเด้หน้าต่างเมื่อวานแตกหักลงมา มันตีฟาดทีเดียว คุณยายบุญไล่ไล่งัวเข้าคอกแล้ว เพราะว่างัวมันก็บ่ถืกกับฝนอยู่แล้ว พอลมมาแฮงแน่ฝนสิตกมันก็ลังเข้ามาแล้ว ช่วงนี้สิบ่ผูกแถวทุ่งนาเด้ ฝนสิตก ปีนี้ก็ได้สมาชิกใหม่เพิ่มเนาะเป็นสิบหกตัวสิบเจ็ดตัว ไล่เข้าคอกบุญ มันมาหากินมากระโดนนะ ลมแฮงมาแฮงมา มันได้เมื่อวานนี่ง่านี่ก็หักเด้ ง่า ง่าต้นเหมือดนี่หัก ไล่ทำไล่งัวเขา ไล่เขา ลมมาได้อื้ออื้อ นี่คอกงัว ไล่เขา คอกเฟือง เบิ่งแน่ลมมา เป็นตาย้านบ่ เป็นตาย้านบ่ เบิ่ง แต่มื้อนี้ก็คือสิลมบ่แฮงเท่าเมื่อวาน เมื่อวานแบบเต็มๆเลยเด้ แล้วก็มันก็มาไวโพดเนาะ แต่มื้อนี้ลมมาทางนี้เมื่อวานลมมาทางใต้ มันสิมาช่วงเวลาเก่าช่วง นี่กำลังสี่โมง คันตกอีกมื้อนี้ดินก็สิซุ่มอยู่น้ำสิไหลอยู่ เพอเมื่อวานนี่มันก็ตกแฮงอยู่ แต่โดยความมันแห้งมันเลยบ่อันนั้นเนาะ คอกคอกคอก
ไล่มาไล่มา
ไล่มาทำ ลมฝนมาแล้วก็ฟ้าวไล่งัวเข้าคอกเข้าลัก เนี่ย ไล่เข้าไปข้างในบ่ได้บุบุญ มืดฝนตั้งเข้ามาเลย เสียงผ้าห้องฮือฮือฮือ ฝนจะตกแล้ว ฝนสิมาอีกแล้วยายลี
โอ้ยเขาก็ว่าสบายดีพี่น้องเขาก็เอ้ยว่าสิเปิดหน้าประดับไปอีกแหละอ้าว
ไฟดับ มันมาแล้วเนี่ย
<laughs> เขาก็มาเลย
ไฟมาอีกแล้วฟ้าวเปิดไว้โลดจะได้ไฟดับอีก
เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มา
ห้างก็มืดฝนว่าไฟดับ
เออ
เมื่อวานนี่ฝนบริษัทบนบ่เนี่ย
โอ้ยเบิดก่อน <laughs> ขี้พุ่นจะเว้นที่
ขี้ฝุ่นง่ายง่องพี่น้อง บาดนี้เทียง
เคยเห็นเฮ้ย
เถียงเพิ่นบัดเถียงอ่าเถียงเสาตั้งเนี่ยบ่แม่นว่าสิเถียงกัน ฝังเสาได้พี่น้องตานี่เห็นบ่นี่ ส่วนใหญ่ เถียงนาสิเป็นเสาตั้งสินะ มันแค่ตั้งไว้เด้ คันบ่ลมแฮงอีหลีก็บ่เป็นหยัง
เพื่อน
อันนี้มันผาด
แล้ว
บ่แม่นว่ามีแต่แค่ฝนเด้ ลมแฮงพร้อม
ถูกว่าหยอไป
เปียกเบิดเวลาฝนนั่นสาดมาน่ะ ไฟมาแล้วเพิ่นว่า ผ้าเปิดน้ำไว้ เดี๋ยวไฟดับอีกรอบ คือบ่เห็นไรงัวเข้าคอก อันนี้เถียงนาเจแหล่ เฮ็ดหยังสิมอน เวลาลมฝนนี่อย่าไปลี่แน่น ตารางเถียง ออกมา เวลาลมแห้งๆนั่น เพราะอันนี้มันเป็นเสาตั้งเฮือนนี่พี่น้องเนี่ยมันใช้แท่นปูนเห็นบ่ เนี่ย เสาเถียงเพิ่นเสาน้อยๆเนี่ย นี่ เสาเถียง ทำอะไรเจแล่
บ่ได้เฮ็ดหยังสบายดีพี่น้อง
กำลังนึ่งข้าวบ่
บ่ทันได้หนึ่งพังมึงลมก่อน
เอา
อย่ามันลมแห้งเลย
ก็เดี๋ยวสิฟ้าวนึ่งเดี๋ยวฝนมาก็สิบ่ได้นึ่งซะแล้ว
มันลมนะลมมา
แต่มื้อนี้คือสิลมบ่ปานใดมันก็ลมอันนั้นอยู่
แห้ง แล้วก็อุดมไซนะประมาณนักกำลัง
เออนั่นมาทางพุ่นแล้ว
อืม
เห็นบ่ลมมาทางนั้น เมื่อวานจังไดเปียกเบิดแม่นบ่แถวนี้
เปียกเบิดที่บอกจะได้พาค่ะ สะอาดมันมา
ฝนบ่แม่นว่าฝนธรรมดาพี่น้องมันลมแฮงพร้อมมันสาดหน้าสาดหลังเขาเนี่ย
สะอาด
เปียกเบิด เนี่ย
เปียกเบิด
บ้านมันมีแต่ฝาทางนี้ฝากับฝาไม้พี่น้องเอ้ยคันสาดแฮงๆฝานี่ก็เปียกคือกัน
เรื่องแต่ชอบทางไฟบ่ฮอดเปียกเปียกเบิด
อืม นี่เริ่มมาอีกแล้ว
อ่ะเริ่มมาอีกแล้ว ลมน้ำมันแห้งกว่าฝน ถ้าฝนแห้งๆไง
แต่ว่าคันนั้นฝนตกแบบลมแห้งๆน่ะฝนบ่ปานใดดอก
แม่
มันปลิวหนีเบิดพัดหนี คันฝนตกแบบบ่มีลมนั่นตกแฮง ตกก็ตกเถาะขอยานผ้าแตกอย่างเดียว
เดี๋ยวแม่ไปไง
อืม
ป้าแตกลมมันจะไปเลย
คันฝ้าแตกแล้วบ่มีหม้องอยู่
มีหมองอยู่
สิมาคอทรายคันลมแฮงแล้วอย่าไปอยู่ใต้ตาราง
ยันอันเขามันโต
เถียงน่ะสิ หักทับ อืม
เดี๋ยวเขาเปิดก่อน
ออกไปอยู่ต้นต้นไม้ใหญ่พุ่นเอา
ต้นไม้ใหญ่ครับดิ
<laughs> แล่นไปอยู่เฮือนข่อยพุ่นไปอยู่เฮือนดินพุ่นสั้นแล้วไปอยู่ห้องน้ำ เว้นหมู่อันยายรวยเขาไปอยู่ในห้องน้ำมันลมแฮงแล้วบ่จักหม่องอยู่
เรามีของส่วนของเขาห้องน้ำ
อืมห้องน้ำน่ะคือปลอดภัยดีสุดแล้ว
เอาเห็นแล้วมันเนาะ
ตาม
เอาเห็นแล้วเจ้า
เอาคอยมานี่ใช่ยุ่งยังคาปลาอ่อนบ่แปะ
มันอยู่ในเอียง
เออมันอันนี้มันมันบังป่าอ้อยอยู่ ลมมันก็สิบ่ปานใด พอลมมันมาทางนี้ เมื่อวานอยู่เฮือนน่ะลมบ่เห็นหยังขี้ฝุ่นไงง่อง
เมื่อวานนี่บ่อยออกมาใช่ไหมยังเป็นยัง
เมื่อวานมาไวโพดมันบ่ทันเลย
เออ
ยังแดดๆอยู่รู้สึกว่ามืดๆมาเพราะว่าหึมๆมา
ฝนตกแค่เม็ดหนึ่งหัวใส่อ่ะอ่ะ
อันนี้ก็มืดแล้วเด้พี่น้องจ๋า เอางัวเขาผูกแล้วบัดนี้ฮะมืดแล้วเห็นบ่
ยัง ยังไม่ถึง
ยายบุญเอางัวเข้าคอกเรียบร้อยเด้
ยังยังอยู่
มันมืดเลยพี่น้องมืดฝนแล้ว เนี่ย มื้อนี้ลมมาทางนี้ลมเปลี่ยนทิศ
เออมีลมมาตะขา เมื่อวานมา
คันฝนลมพร้อมแล้วบ่มีหม้องอยู่ ยายลีอั่นฟ้าวเปิดน้ำใส่อั่นถังไว้
เมื่อวานนี่เราหาไฟดับฟ้าแล้ว
ไฟดับ เมื่อวานสุข่อยก็ดีแต่มีอันแท่งน้ำ เนาะ ใส่น้ำมันน่ะ
อารมณ์ฉันหนึ่งเลยดับ
ว่าแต่มืดฝนไฟดับโลด ไปหายิงกระป๋อมมันได้เยอะ
ได้สี่
ได้เซาสี่โต กระป๋อมก้ากระป๋อมข้อแดง มื้อนี้สิบ่ค่อยเห็นหน้าคู่แฝดเบิดมื้อพี่น้อง ไปหายิงตั้งแต่เช้าไปหายิงกระป๋อม ไปกับลุงไข่บ่
ลุงใครได้จักโต
เพราะว่ามื้อนี้น่ะบ่ได้ขายไอติมเนาะ
มาสิกันบ่ ลุงใครได้ดู
ไฟดับตั้งแต่เมื่อวาน มื้อนี้ก็เพิ่นสิได้เฮ็ดไอติมหรือบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าไฟเริ่ม มีปัญหาแล้วฝนเริ่มสิตก
ลมเริ่มจะมาไฟก็เริ่มสิดับ
เล่นยังไง
อืม อืม ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องไกลๆฮึมๆฮึมๆอยู่
อ้าวไปซื้อตัว
แต่ว่ารอบๆก็มีแต่ป่าไม้เด้พี่น้อง
ไปยิงสับจากนี้
อืม แต่ดีแต่มันบังป่าไม้อยู่
เนี่ย
มึงได้พี่น้องได้ยินเสียงอัน เสียงลมบ่ ฝนสิมาแล้ว แต่ว่ามันสิตกแฮงบ่มื้อนี้เนาะ พุ่นมันมืดมาทั้งพุ่น พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้องสบายดี ต้องระมัดระวังช่วงนี้ ฝน พายุ ได้ยินเสียงลมบ่พี่น้องเสียงอมเฮิมอยู่ หนึ่งเข่าแล้วบ่ยายลี ฟ้าวหนึ่งเดี๋ยวไฟดับ คันฝนมาก็เปียกเบิดเด้ทะลุเบิด บ่มีหม่องอยู่ มันลม เสียงลม